80ครับวัย29ครับเจ้าตัวยี่สิบเท่านั้นเองจังหวะอยู่นะครับโอ้โห,โหลูกนี้สวยครับกวาดซ้ายกระแทกลบกวนแล้ววางขวาหาจังหวะครับแม่โอ้<ด>โหด,ดูเหมือนจะเจ็บครับดูเหมือนจะเจ็บนะครับ M16 ครับบิดพลิกได้นะครับแม่ดูเหมือนจะกังวลกับ นี่ครับเจาะช่วงล่างไปครับ F16 หขวาไปยังไม่เข้าครับ <c oughs> ลากมาครับวงในโอ้โหมีสะบัดสอบแบบนี้ครับสวยงามครับหักศอกลูกนี้ระยะประชิดราชัยกับเมดี้ปายะจากอิหร่าน แต่ใหญ่ดีจริงๆครับคู่ต่อสู้16ไม่มีใครยอมใครแน่นอน F16 ก็ดูจะดีขึ้นนะครับยกนี้ต้องเดินติดแบบนี้เลยครับได้ส่งได้จังหวะเขไม่ได้กิน F16 <c oughs> ง่ายๆเลยครับ <c oughs> <c oughs> ขยับจิ้มซ้ายโอ้โหโดนตสังเวียนนี่แม่เขบอกว่ามีอารมณ์ร่วมนะครับ ยิ่งเป็นนักมวยชาติตน,ต,นตนชาติที่เรารักเราเชียร์นี่แม่ฟังนะครับเมดี้สอกสะบ,บัดของ M16 มีตลอดเดินบีดเข้าไปครับสายไม่ถึงจิ้มลำตัวตั้งชุดนี้โอ้โหอ,อาวครับได้ใจแล้วครับ f 1 6จะรวดทางเรียบควบแล้วควบแล้ว โอ้เหลือเชื Wait, ่อจริงๆครับนี่ครับหมัดมวยครับโอ้ทำท่าจะไม่ดีครับต้นน้ำของ f 16แต่ว่านี่ครับแมายกหนึ่งนี่ทํำท่ายางจะแตกครับ F16 ยก2ได้นับยก3ามเอาครับอย่าไปเป้ายาเสียหลักเสียหลักแม่มาแก้ด้วยกันตอนนี้ความพยายามต้องอยู่ที่เมดี้บายัสแล้วละครับเสียนับไปแม่จะดูเหมือนว่ายังไม่ดีขึ้นนะครับ รูปเกมเลยครับทางด้านของไควาโซเลมานี่โอ้โหร่วงอีกแล้วเที่ยวนี้หันหน้าหาลูกพี่เลยครับโอ้โหทั้งสับทั้งตอกครับแหมอาวครับ M16 ตอนนี้แม่ยิ่งเจอปัดซ้ายครับครับรอเลยครับเรียบร้อยครับ นี่ครับดูท่าเดินครับแม่แหมลางมันไม่ดีตั้งแต่ปลายยกที่แล้วครับแล้วก็ยกนี้ก็ยังต่อเนื่องครับแม่มาแก้ด้วยการจิ้มซ้ายจิ้มขวานะครับแล้วระยะวัญชิดดูครับปักปักยำๆเข้ามาหูทำชาจะหลับขาเชือกด้วยนะครับดูดีๆครับจังหวะโน้มศอกหนึ่งสองสามสี่ครับคุณวรุตโอ้โหอ้าครับแ่ะครับแม่ม มาอยู่หน้าเรซ่าอามัดเรซ่าพอดีเลยครับแล้วลูกนี้ครับแห่โดนซ้ายลูกสุดท้ายครับนี่ครับห้ายตบ